อีพ่อเมียเอ้ย ขังไว้นี่ก้อนบาทเนี่ย อีพ่อเมีย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไป สู่มุมสู่แก่ของโลกเด้อ สายป่าchannelครับ กับแกมคือเก่าล่ะมื้อนี้ต้ม ปลากดทะเลครับ ใส่ใบมะขามอ่อน ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริก เชฟคือเก่าครับมื้อนี้ เชฟผีเปียก <laughs> ถามว่าแซ่บต้องไปโรงพยาบาล ไปบาดเนี่ย ขึ้นหมอเลย
สายปลาใจคานี่ยังวะ คาเสียบ เปียก สายปลาใจคาเสียบยัง
เอาบาทนี้ครับ ใส่ใบมะขามลงไป เออ ใบมะขามใบม่อน ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ
ต้นตำรับ
เอาขังไว้นี่ก่อนบาทนี่ เอาบาทนี้ครับได้การแล้วน้ำเดือด ใส่ฝาลงไปบาดนี้ อีปอเมียเอ้ย ขังไว้นี่ก้อนบาทเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เอาบาทนี้ได้การแล้วครับ
ฮะ
เปิดเบิ่งดู
เออเปิดดู
อีปอเมียเอ้ย <laughs> อะไรป้าชัว
อะไรวะเนี่ย
ต้มปลากด
ต้มอะไร เหรอ แล้วต้มแล้วเอาทำอะไรกินอ่ะกินอย่างนี้เหรอ
ฮะ
ต้มยำมันเหรอ
ต้มใส่ใบมะขาม
โอ้ย
สไตล์สายป่า <laughs> ใส่น้ำปลาครับโอ้ย
วนสองรอบ
หัวหารใส่เราบอกหัวหาร
ใส่
เฮ้ย
หัวหาร
หัวล้านหมดอย่าง
โอ้พอ
หัวล้านหมด
เอาปิดขังไว้ก่อนครับขังไว้ก่อน
อ่ะ
เปิดพระอบพรมนางโมลาอีพ่อเมียเอ้ย
หมดละ ปลาดุกปลากดไข่ปลากดไข่พวกเออ
ใส่ลงไปกับผัก ผักอีตู อีตูไทยบ้านเฮา บุบลงไป ต้นหอมผักซี่ ง่ายๆสไตล์สายป่าครับข้าวเดียวก็ได้กิน บ่อยากแนวดอก กินเจ้านี่เลยกินเจ้านี่ละ ขังไว้นี่มาเนี่ย อีพ่อเมียเอ้ยหุ่นนะ เดือดบอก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  ใจบ่ดีให้แน่นอนครับสูตรนี้
ปลามันบ่เบิดแล้วบ่ปลาน่ะ
เอาเอาไปซิมเลยบาทนี่ เป็นไดรสชาติ บาทนี้
หรือว่า
เอาวันนี้มาซิมกันเลยครับ อีพ่อเมียเอ้ย คุณนะ มีแต่ไข่ เออ ถ้าบ่เสียบต้องไปโรงพยาบาลเด้อสูตรนี้เด้อ อีพ่อเมีย
อืมมา
เอาซิมมึงด้วยเป็นไง โอ้
โอ้เน้นไข่เด้อครับเด้อ
ไข่อะ
โอ้ยมันไข่แง่ โอ้ ลอยลอย
<laughs> โอ้
อืม
จับบ่จับบ่
ครับ
อีพ่อเมียเอ้ย อ๋ออาจารย์ใหญ่ซิมด้วยอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ซิมเนาะ
ซิมอีก
โอ้โห แดงครึ่ง
อย่าไปเน้นไข่กินน่ะ ยามซิมน่ะอย่าไปเน้นคือถ้าถ้าเฮาซิมน้ำแล้วแซ่บก็คืออย่างอื่นก็แซ่บเบิด
บ่ มันผิดกระบวนวะ
แม่นซิมน้ำพอคือปลาไหลนี่แหละอย่าไปกินโตกินแต่น้ำ เออ ซิมเบิ่งน้ำก่อนเรารู้แล้ว โอ้สวงมาเลยว่ะ สวงสวง
อีพ่อเมียเอ้ย
ได้การอยู่
เป็นไงจับบ่จับบ่
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าโอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน
สายของเจ้า
ข้าวเจ้าตุย เอาเอาส่วนออกกันว่า
ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ